สวัสดีครับ ผมเอก DoCycling ครับ วันนี้พามาพบกับ Fox Factory สามสิบสอง SC นะครับ ที่มันจะเป็นตัวเว้าตรงนี้นะครับ ให้ให้ตัวโช้คมันแคบลงและเบาลงนะครับ ตัวนี้มีอาการ struck down นะครับ ผมเอาวาล์วลมออกแล้ว สังเกตได้นะครับ ยุบนี่เหลือเท่านี้นะครับ นี่นะครับ คืออาการ struck down นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรื้อภายในทำใหม่หมดนะครับ เพื่อให้มันยืดออกมาได้เต็มที่นะครับ อาการนี้มีปัญหาส่วนใหญ่มาจาก อาจจะเซ็ตแสกนิ่มนะครับ หรือว่าซีลกลางมีอาการเสียหายนะครับ ทำให้ลมย้อนกลับไม่ได้นะครับ หรือบางทีร่องระบายนะครับ ระหว่าง chamber หนึ่งกับ chamber สองตันนะครับ นี่นะครับ เนี่ยดึงไม่ไปเลยนะครับ ก็ยังย่นย่นอยู่ประมาณนี้นะนี่ดึง มี gap อยู่ประมาณ เจ็ดแปด มิลนี่นะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะรื้อทำนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ Fox สามสิบสอง SC นะครับ Diecast นะครับ สังเกตพอดีเห็นรอยนะครับ นี่นะครับ รอยเปิด รอยเปิดแบบนี้ส่วนใหญ่จะเกิดจากว่าเอา ปากใต้นะครับ ขัน นะครับ เดี๋ยวผมจะทาบให้ดู นี่นะครับ ขันแล้วครูดนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรอยข้างในข้างนอกนะครับ แล้วก็จะเป็นสองข้างเลยนะครับ จริงเอ่อพวกนี้นะครับ จะใช้ลูกบล็อกกันรอยนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ หน้าตาแบบนี้ ในการขันนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไม่มีรอยขูดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไขมาให้ดู แต่ว่าเจ้าตัวนี้ตอนนี้ฝั่งนู้นฝั่งแอร์เนี่ยครับ สังเกตนะครับ แกนเนี่ยมุดลงไปสุดเลย คืออาการ struck down แบบขั้นรุนแรงสุดนะครับ เดี๋ยวผมก็ ต้องไขจากข้าง damper ก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเองผมจะใช้ลูกบล็อกของ WSS นะครับ นี่นะครับของ WSS กับก้านของเวล่านะครับ นี่นะครับ เป็นรอยประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ลองดูก่อน นะครับ บานเบอะท่วมทุ่งเลยนะครับ โอเค ลองมาไขออกกัน แสดงว่าตอนที่เขาไขมานี่นะครับ ใช้ปากตายไขแล้วไขไม่ เขาเรียกอะไรนะ ไขไม่ถนัด ก็เลยขันมาอ่อนมากนะครับ เจ้าตัวนี้โดนรื้อทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ นี่ครับ รอยแคลมจับครับ เสียหายครับอันนี้ เป็นรอยแต่ยังดีนะครับเป็นรอยข้างนอกแต่ต้องดูว่ามันบี้หรือเปล่านะครับถ้ามันบี้เนี่ยนะครับ ลูกสูบขึ้นมาตรงนี้จะติดนะครับเดี๋ยวผมเทสให้ โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวขอเทสบนแท่นดีกว่านะครับน้ำมันเยอะไปหมดเลย เจ้าตัวนี้มีสิ่งแปลกๆอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือใช้น้ำมันผิดประเภท นะครับเขาใช้น้ำมัน air can ไปหล่อ lower leg นะครับสังเกตได้นะครับจากเจ้าตัวนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับซึ่งมันจะเป็นน้ำมันของ Fox Float ตัวนี้นะครับ นี่ หล่อผิดนะครับ <laughs> เนืดเกิน ก็ เดี๋ยวผมต้อง สูบลมมันเข้าไปนะครับเพื่อให้แกนเนี่ย มันโผล่ออกมาก่อนนะครับแล้วไปขึ้นแท่นล็อกเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้เตรียมสคริปต์อะไรทั้งนั้น มันคือความรู้ สดๆของผมนะฮะ เดี๋ยวพอเราสูบปุ๊บ เจ้าแกนด้านล่างก็จะโผล่ออกมานะครับผมก็จะสูบไปแค่พอ แกนโผล่มาสักประมาณ ห้าถึงสิบ เซน ไม่ทำงานกันเลย โอ้สงสัยต้องเอาเข้า สงสัยต้องเอาเข้าเครื่องยิงไนโตรเจนละ นะฮะก็ทำไม่ได้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมมารื้อให้ดูทีนะครับเจ้าตัวนี้ไม่มีผลอะไรแล้ว ขอบคุณครับ